เลือกช่างแต่งหน้าเจ้าสาวยังไงให้ไม่ผิดหวัง นี้เราอยู่ที่โรงแรมแกรนด์อีสตินพญาไทกับคุณเจนนี่นะคะสาวคนสวยของเราว่าสถานที่ของโรงแรมนี้สวยมาก and tone ในการจัดงานดีมากโจทย์ของคุณเจ้าสาวคือ
เจ้าสาว บอก มุด มาก
เป็นคนหน้าดุแต่อยากดูหวานในงานช่วงเช้าเรามาพูดคุยกันก่อนเลยที่เราจะเลือกช่างแต่งหน้านะครับเจ้าสาวเองเนี่ยแขกที่ไปร่วมงานแต่งแต่งหน้าเจ้าสาวในใจของตัวเองเนี่ยตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีช่างแต่งหน้าในงานวันจริงเห็นเจ้าสาวที่ซันแต่งหน้าเดินออกมานี่บอกว่านี่แหละคือช่างแต่งหน้าของฉันในวันที่ฉันต้องจัดงานพอจบงานนั้นก็ทำการขอ
เรา ก่อน คุณ เป็น ได้ เอา พอ ปุ๊บ นี่ ซึ่ง
contact กันกับเจ้าเจนนี่ก็ทักซันมาให้ซันไปดูแลในวันจริงดีใจมากที่ได้ดูแลนะครับกับความตื่นเต้นคุณเจ้าสาวจองปุ๊บเนี่ยคำแนะนำปรึกษาตลอดว่าเราควรเตรียมตัวทำอะไรยังไงสวยที่สุดในวันงานสีไหนคอนแทคเลนส์ยังไงแบบไหนชอบหรือไม่ชอบอยากปรับตรงไหนกระทั่งถึงวันงานเราก็มานั่งคุยกันก่อนที่เราจะนั่งแต่งการทำความรู้จักตัวตนเล็กๆงานวันนั้นมันออกมาดีที่สุดให้เราทั้งสองฝ่ายได้เข้าใจกันและผลงานที่แบบว่าออกมาแล้ว
คุณสาว คือ ครับ แต่ ให้ ว่า ให้ ผม ไร ไหน เป็นหน้า เล็ก สุด
love กันทั้งสองฝ่ายนะ makeup ที่ซันแต่งในวันนี้นะครับเป็น
ครับ ครับ
makeup สีชมพูน้ำตาลหน่อยๆ
น้ำ
มีความ soft glam แต่ก็ยังมีความหวานอยู่ซันจะลงผิวให้ขาวนะครับ
อยู่
ไม่แต่งหน้าแรงมากในช่วงเช้าในช่วงเช้าเรามีแต่แขกผู้ใหญ่และแขกคนสำคัญเห็นกันแบบ
ครับ เช้า เห็น
close up นะช่วงเช้าก็จะดูหวานไม่หนักมาก
ครับ
โทน makeup เนี่ยซันถูกวางสีและความละมุนไว้ให้ใช้ในงานช่วงเช้าโดยเฉพาะเลยซันจะใช้ขนตาจับช่อนะครับเพื่อเพิ่มความละมุนกรีดอายไลเนอร์ในลักษณะหางตาขึ้นขยายหางตานะครับจัดการขนตาที่ร่วงลงด้วยกาวติดขนตานะครับดันขึ้นไปและซันเขียน
สี มุน ให้ ไป
dolly eye เพื่อให้เจ้าสาวดูน่ารักให้ลุคไม่ดูดุและดูมีอายุจนเกินไปใช้
ขึ้น ไป
dolly eye มาเบรกกับทุกสิ่งนะก็จะดูหวานขึ้นและยิ้มเราไม่รู้ว่าจะเขียน
ครับ ขึ้น
dolly eye ยังไงลองยิ้มขึ้นมานะวาด dolly eye เป็นด้านใต้
ครับ
เราจะได้ dolly eye ที่สวยและธรรมชาติมากนะครับและก็ดูไม่เวอร์เกินไปอีกด้วยวันนี้ซันจะเขียนในลักษณะของคิ้วที่ฟุ้งนะครับละมุนเส้นไม่เป็นโครงมากแนะนำเจ้าสาวนะคนไหนที่อยากเลือกช่างแล้วรู้สึกว่าไม่ผิดนอกจากคลิปวิดีโอรูปภาพต่างๆ
ครับ ด้วย เป็น ซัน ครับ ผิดหวัง
ที่เราได้ดูผ่านโซเชียลมีเดียแล้วประกอบการตัดสินใจซันว่าอีกทางหนึ่งเนี่ยดูผลงานจริงในวันจริงที่ช่างเขาทำออกมาเลย
แล้ว การ
จะชัวร์มากที่สุดนะจะได้เห็นด้วยตาจริงตาเปล่าของเรา
ครับ
และตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นซันทาลิปนะครับกิโกมิลาโนสีหนึ่งสองแปด top ด้วย
ขึ้น ออน
Hourglass นะครับสีหนึ่งสี่ศูนย์กับลิซ่าเลยออกมาก็จะมีความหวานน่ารักว่าลุคจะดูมีความ
เดียว ออก แล้ว
soft ก็ยังคงซ่อนความแบ๊วเกาหลีอยู่เล็กๆ
แกลม
ด้วย detail ต่างๆนะนี่แหละซันเลยมั่นใจว่าเราได้พูดคุยกันก่อนได้เห็นงานกันก่อนที่จะเจอกันและเตรียมตัวอย่างดี
ครับ ว่า ก่อน
ในวันงานเราไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะเพราะสิ่งที่เราเลือกกับสิ่งที่เราเห็นสินใจมาอย่างดีเป็นคำแนะนำเล็กๆ
ดี ครับ เห็น แล้ว
น้อยๆนะครับคุณผู้หญิงท่านใดที่กำลังจะเป็นว่าที่เจ้าสาวนะครับ